สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA internews ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับมีการรายงานข่าวนะครับว่ารัสเซียได้สั่งอพยพประชาชนหลายหมื่นคนออกจากภูมิภาคต่างๆตามแนวชายแดนและเปิดปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วในความพยายามสกัดกั้นการจู่โจมครั้งใหญ่ของยูเครน ขณะเดียวกันนั้นทางรัสเซียได้ส่งเสียงเตือนว่าการสู้รบในแคว้นครูสทางตะวันตกของรัสเซียกำลังก่ออันตรายแก่โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์แห่งหนึ่งกำลังพลของยูเครนบุกจู่โจมข้ามชายแดนรัสเซียตั้งแต่ตอนเช้าวันที่ 6 สิงหาคม 2567 เป็นปฏิบัติการจู่โจมครั้งใหญ่ที่สุดและประสบความสำเร็จที่สุดของยูเครนในความขัดแย้งที่ลากยาวมานานกว่า 2 ปีครึ่งทหารยูเครนรุกคืบระยะทางหลายกิโลเมตรบีบให้ทางรัสเซียต้องเสริมกำลังและเพิ่มยุทโธปกรณ์แต่ยังไม่มีฝ่ายไหนออกมาให้รายละเอียดที่แน่ชัดเกี่ยวกับสถานการณ์ในการสู้รบครั้งนี้อย่างไรก็ตามในส่วนของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้ออกมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับคำสั่งอพยพพลเรือนออกจากเมืองและหมู่บ้านต่างๆที่อยู่ใกล้กับเขตสู้รบมีชาวบ้านมากกว่า 76,000 คนถูกย้ายถิ่นฐานชั่วคราวไปยังสถานที่ปลอดภัยตามรายงานนั้นระบุด้วยว่าการช่วยเหลือฉุกเฉินถูกไหลบ่าไปยังพื้นที่ตามแนวชายแดนและมีการเพิ่มขบวนรถไฟเที่ยวพิเศษสำหรับมุ่งหน้าสู่กรุงมอสโกเพื่อรองรับประชาชนที่หลบหนีการสู้รบยูเครนยังปิดปากเงียบต่อปฏิบัติการจู่โจมในครั้งนี้และเป็นเวลาหลายวันแล้วที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนเพียงแต่พาดพิงอย่างอ้อมๆถึงการสู้รบในบริเวณดังกล่าวอย่างไรก็ตามในการกล่าวปราศรัยช่วงค่ำของวันที่ 10 สิงหาคม 2567 วลาดิเมียร์เซเลนสกี้ได้อ้างถึงคำบรรยายสรุปของพลโทอเล็กซานเดอร์เซียสกี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนเกี่ยวกับสถานการณ์ในแนวหน้าที่บอกว่าปฏิบัติการต่างๆกำลังผลักดันสงครามย้อนกลับสู่ดินแดนของผู้รุกรานในขณะที่กองทัพรัสเซียยืนยันว่าพวกเขายังคงได้มีการดำเนินการสกัดกั้นการรุกคืบของยูเครนพร้อมกับเปิดเผยว่ากองกำลังของยูเครนนั้นข้ามชายแดนเข้ามาด้วยกำลังพลกว่า 1,000 นายยานเกราะ 20 คันรถถัง 11 คันซึ่งล่าสุดยุทโธปกรณ์เหล่านั้นถูกทำลายไปแล้วเป็นจำนวนมากคณะกรรมการต่อต้านการก่อการร้ายแห่งชาติของรัสเซียระบุนะครับว่าได้เริ่มปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายเป็นที่เรียบร้อยทั้งในแคว้นเบลโกรอดเบรียนและครูสเพื่อป้องกันพลเรือนกองกำลังด้านความมั่นคงและกองทัพจะมีอำนาจอย่างกว้างขวางระหว่างการปฏิบัติการต่อต้านก่อการร้ายตามความเคลื่อนไหวต่างๆจะถูกจำกัดเจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดรถยนต์ผู้ต้องสงสัยตรวจสอบสายโทรศัพท์และกำหนดพื้นที่หวงห้ามจัดตั้งด่านตรวจยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยทั้งโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญคณะกรรมการต่อต้านก่อการร้ายของรัสเซียระบุว่ายูเครนยกระดับอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในความพยายามบั่นทอนเสถียรภาพในภูมิภาคต่างๆของรัสเซียซึ่งดูเหมือนว่ารัสเซียนั้นลงมือตอบโต้มีการยิงขีปนาวุธลูกหนึ่งใส่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งในเมืองคอสยาตินิฟกาทางภาคตะวันออกของยูเครนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหลายรายด้วยกัน ยูเครนนั้นเปิดเผยว่าพวกเขาได้อพยพประชาชนกว่า 20,000 คนออกจากแคว้นซูมีซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามชายแดนกับแคว้นครุฑของรัสเซียขณะเดียวกันนั้นเบลารุสพันธมิตรใกล้ชิดของรัสเซียออกคำสั่งให้เสริมกำลังพลทั้งทหารราบทหารอากาศหน่วยป้องกันภัยทางอากาศและระบบจรวดเข้าประจำการใกล้ชายแดนติดกับยูเครนตอบสนองต่อการรุกรานของยูเครนจากการเปิดเผยของกระทรวงกลาโหมเบลารุสนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THA internews ด้วยครับ